สรางนัดทำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้รถผมเปลี่ยนเป็นรถหรูไปแล้วนะครับสามารถกดกระจกแบบออโต้ออโตทั้งขึ้นและลงได้ทั้งฝั่งคนคนขับและคนนั่งดูนะฮะนิ้วเดียวฮะอ่อนกุญแจยังพี่เดี๋ยวอายนะเดี๋ยวไม่ดึงไม่ขึ้นอายนะหมดแล้วหมดแล้วรู้นะฮะแก๊กเดียวซึ่ง,งผมทำแบบนี้ไม่ได้มาแปปีแล้วฮะ,ะ,ะวันนี้แหละกดลองเนะี่ย ใช่อธิบายอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าทําไมพี่ก็ถึงทาไม่ได้เพราะว่าตัวนี้เขาตัดออปชันออกเขามีแต่ออโต้ลงนะครับออโต้ auto ก็จริงแต่ว่ามีแต่ออโต้ลงก็คือกดลงได้สองแก๊กเห็นไหมแต่ขึ้นมามีแก๊กเดียวเพราะฉะนั้นเวลาจะเอาขึ้นพี่ก็ต้องดึงคงยย้างไว้แบบนี้ใช่เนี่ยแต่ว่าใส่กล่องผมไปเรียบร้อยครับตอนนี้ขึ้นออโต้ได้ลวเรียบร้อยฝั่งคนนั่งก็ทําได้นะครับต,ตรงนี้ก็ได้เหรอได้พี่ลองดูเลยเห็นไหมออโต้จากฝั่งนี้ก็ได้เห็นไหม กล่องออโต้ก็จกฝั่งคนนั่งนะครับโตโยต้าคอมพิวเตอร์นะไหนดึงนี้ออตโต้ไหมอ๋อแล้วไปซื้อที่ไหนมาเนี่ยแมมันไม่ได้ของผมได้ไงเนี่ยเอาออกเอาของผมใส่ไม่เป็นไรคันล่างมีคันหนึ่งอ่ ه, าคันลา่างเราไปลองใส<ๆ>่คันล่างนี่นี่เขาเนี่ยพี่ก็บอกใส่มา3 4สปีแล้วนะบางคนบอกเจ๊งง่ายเดี๋ยผมทคแกมมาดูหนะ่อย<ๆ>ขอดูหน่อยดิเหมือนกันไหมเฮ้ยอดขายเลยดูนีเอ๊แต่คันล่างยังไม่มีแน่ๆล่ะผมว่าน่าจะอันเดียวกัน พ emer, เพราะเห็นมันมีอยู่เจ้าเดียวนี่อันเดียวกันนี่ดูดูประกันครับดูประกันเดือนแปดปีสิบสี่ปีนี้ยี่บสี่นะไม่ใช่สามสี่ปีหรอกเนี่ยเห็นปะเนี่ยเราประกันหนึ่งปีกล่องกล่องเดือนแปดปีสิบสี่เห็นปะปีนี้ย4ิบสี่สิปีแล้วสปีไม่ใช่สามสี่ปีแล้วสิปีดูอันนี้ล่าสุดอันนี้ล่าสุดเห็นไหมอันนี้ยี่บสี่เดือนหนึ่งเห็นไหมครับนะนี่แม็กคันนี้นะครับ ตัวเริ่มต้นนะเห็นไหมวิทยุธรรมดาเหมือนเดิมครับที่เราจะทําก็คือกระจกนะครับผมจะให้ดูก่อนนะว่ามันขึ้นไมมอัโต้นะครับมันมีแก๊กเดียวเห็นไหมแต่ลงมันมีสองแก๊กเห็นไหมสองออตโต้กระจกนะครับส่งคนขับใส่ดีแม็กซ์สองพันยี่สิบนะครับแต่ว่าต้องตัดต่อสายนะเดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่งวิธีการต่อผมมีนะครับสั่งของผมไปเดี๋ยวผมจะส่งชิปสอนวิธีการตัดติดตั้งให้นะเสร็จแล้วนะครับผมจะลองให้ดูนี่ผมต่อสองเรียบร้อยแล้วนะบอกแล้วนะว่าต้องตัดต่อสายนะครับ ลงออโต้ครับลงออโต้อยู่แล้วอะดูตอนขึ้นนะเรียบร้อยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าลงมันมีสองขยักนะขยักแรกก็ออโต้แล้วนะตอนเนี้เห็นไหมอะขื้อีกทีเรียบร้อยครับกล่องก่องออโต้กระจกนะครับวันนี้เราใส่กับมิซูบิชิเอลเลนเทอร์นะผมจะลองให้ดูนะใส่ไปเรียบร้อยแล้วกดลงครับ เห็นไหมอ่าผมกดขึ้นนะผมจะไปกดฝั่งคนขับให้ดูนะคะว่ามันใช้งานได้ไหมนะเอานะผมกดนะสั่งงานจากฝั่งคนขับได้นะครับเอาขึ้นนะครับเห็นไหมสั่งงานจากฝั่งคนขับได้นะอีกคําถามนะครับที่ถามกันบ่อยๆนะว่าถ้าไม่อยากให้ออตโต้ทำยังไงกดค้างครับดูนะกดค้างแล้วปล่อยมันจะไม่ออตโต้เห็นไหมครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้ามันขึ้นออโต้มาแล้วล้วอยากให้หยุดนะสมมติอ่ะผมให้มันขึ้นออโต้นะอยากให้หยุดเราดึงซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับส่วนถามว่ากันหนีบไหมไม่กันหนีบนะขึ้นมาหนีบเอานิ้วเข้าไปหนีบนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเด็กเล็กนะไม่แนะนําให้ใส่นะครับถ้าไม่ระวังนะหรือว่าถ้าจะใส่เฉพาะบานหน้าพอข้างหลังถ้ามีเด็กเสือข้างหลังเด็กเล็แล้วเราไม่เห็นนะครับกล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งอีกแล้วครับวันนี้เป็นวีโก้แชมป์นะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่บาาานนนนนหนห้นะ้้ซยใดูะะี่ครับ ง่ายๆนะอย่างที่ผมบอกเอามือแซ้ๆดูครับตรงนี้ตรงนี้เกี่ยวได้เอาเล็บจิกดึงขึ้นครับดึงปักออกครับเสียบปักนะแล้วก็เสียบปักอันนี้เสร็จแล้วเราก็เก็บลงไปนะปกติถามกันบ่อยนะครับสั่งจากฝั่งคนขับได้ไหมนี่กดให้ดูเลยนี่เห็นไหมเห็นไหมครับอ่ะยกนะครับยกออโต้นะเห็นไหมครับสั่งงานจาก ตัวมันเองก็ได้นี่นะครับยกบานหลังจะใส่ก็ได้แล้วแต่เราถ้าใช้แต่าบ,บานหน้าก็ใส่แต่บ,บานหน้าแล้วใส่4บานใส่ให้มันออโต้สบานก็ใส่3อันนะครับเหมือนคัน์บอนจูเนอร์ผมนะโอเคเรียบร้อยครับกล่องออโต้กระจกนะครับฝั่งคนนั่งใส่แม่ง3าตัวเลยมี4ีบานมามาดูครับเหมือนเดิมคำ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 ,คำมีล็อกล็อกอยู่อเล็บจิกนิดนึงแล้วดึงครับ นี่อย่างนี้ถอดออกครับปักตรงรุ่นนะครับนี่ใส่ลงไปซึบเสร็จแล้วก็วางนะครับแล้วก็เก็บตัวที่สองทีระบานเลยหน้าซ้ายครับเห็นไ,ไหมหน้าซ้ายลงหลังซ้ายครับอนะออโต้มาหลังขวาครับมีคำถามนะครับว่ากันหนีบไหมไม่กันหนีบนะ เห็นไหมครับรถมีสีประตูติดแต่ข hmm. like ้างหน้าก็พอข้างหลังไม่ติดก็ได้เพราะว่าอันตรายนะครับถ้ามีเด็กมาเล่นเงี้ยเราไม่เห็นนะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างหน้าแล้วเด็กเล่นจนหนีบนี่คุณก็ต้องว่าตัวเองแล้วว่าคนอื่นไม่ได้แล้วว่าคุณไม่ดูลูกนะครับกล่องอัโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับวิธีใส่ง่ายๆครับยกออกเลยมีคนถามไม่เยอะนะครับว่าตัวเก่าใส่ได้ไหมตัวปีสอง2เนี่ยขึ้นมาใส่ได้นะโอเคครับดึงออก ของตัวปี2012ก็จะเป็นอีกหน้าตาอีกอันหนึงนะเป็นสลากขาวนะครับสายไปโอเคที่ไวรับประกันไหนอ่ะนี่มารับประกันอยู่นี่นะเดี๋ยวเรารับโอเคเนะอ่ะผมลองให้ดูนะนะครับโอเคใช่คือสองทีนะ่ให้ลองมร้เลยครับนะครับอายกขึ้นรับ เรียบร้อยครับกดลงครับเห็นไหมดึงขึ้นครับกล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับคันนี้เป็นนิสสันอัมเบ t u าเทบนะครับคันนี้รถใหม่แกะยากนิดนึงนะครับหาพลาสติกนะครับอะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติกนะครับอย่าเอาที่เป็นเหล็กงัดนะครับแทงเข้าไปตรงนี้ครับระวังให้ดีนะช่วงนี้เป็นหนังนี่ครับแทงเข้าไปครับโอเคนะยกนะปดปั๊ครับเรากล่องใส่ ใส่สวิตช้างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะรัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกทีหนึ่งเราให้ดูการใช้งานก่อนนะครับเอานะกดลงครับเห็นไหมดึงขึ้นครับอ่ะโอเคกดสั่งจากฝั่งคนขับนะเห็นไหมลงออโต้ครับดึงขึ้นดึงขึ้นก็ออโต้ครับเรียบร้อยติดตั้งง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะเห็นไหมครับลงออโต้ ขึ้นออตโต้ครับกดสั่งจากฝั่งคนขับได้ใส่แต่ฝั่งคนนั่งเราไปกดสั่งจากฝั่งคนขับได้เดี๋ยวผมกดให้ดูอ่ะขึ้นครับของออตโตก้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับอี u ูซูนีแม็กสองพันยี่สิบะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูวิธีใส่ดึงอันนี้ออกก่อนนี่ครับดึงน,นี้ออกอนะเสร็จแล้วก็ดึงอันนี้ออกนี่ครับ ใส่กล่องเข้าไปครับอ่ะดูนะเห็นไหมครับลงออตโต้ขึ้นออตโต้ครับถ้าใส่กล่องไปแล้วเราจะทำให้มันไม่ออตโต้ได้ไหมกดค้างครับแล้วปล่อยเห็นไหมครับกดค้างแล้วปล่อยกล่องออตโต้ก็จกฝั่งคนนั่งนะครับ t i เกอร์ดีโฟดีนะคันนี้ทดสอบนะครับลง ออตโต้เห็นไหมครับขึ้นนะสำถามว่ากดจากฝั่งคนขับได้ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูเอานะกดจากฝั่งคนขับนะครับลงเห็นไหมออตโต้ขึ้นเรียบร้อยครับไม่มีการหนีบนะถ้าใส่จะต้องระวังนะครับอย่ามือไปขวางมาแล้วกันนะประมาณนี้ครับกับโตตา t ทเกอร์ d ี d กล่องออตโต้กระจกนะครับ วันนี้เป็นฮุนไดเอชวันมันถอดมือไม่ได้นะเราจะต้องยกออกมาทั้งประตูเลยเดี๋ยววิธีการถอดการใส่เดี๋ยวผมทําเป็นคลิปแยกมาให้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองนี้ให้ดูก่อนนี่ครับปักตรงรุ่นนะเสียบอันนี้อ่ะเอาประตูมาอัานนี้ก็เสียบใส่ขึ้นประตูผมจะเสียบปักก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่ามันใช้งานได้แล้วโอเคพาดไ้ก่อนนะครับลงออตโต้ขึ้นออโต้ เดี๋ยวผมจะไปกดจากฝั่งคนขับนะครับดูนะนี่นะครับกดใช้งานจากฝั่งคนขับนะผมกดนะเห็นไหมครับลงออโต้ขึ้นนะครับนี่นะเห็นไหมออโต้เหมือนเดิมครับเหมือนที่เคยบอกในทุกคลิปนะครับประตูฝั่งคนนั่งเนี่ยตัวกล่องที่เราใส่เนี่ยมันจะไม่มีการหนีบนะครับมันทําไม่ได้นะจะให้มันการหนีบมันการหนีบไม่ได้นะครับมาแล้วครับวันนี้เป็นมิสูวิชิตาล์นนะครับโฉมนี้นะ ใส่กล่อง Auto, ออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับไขน็อตนะครับตรงนี้หนึ่งตัวพอไขนอ็อตเสร็จแล้วดึงดึงขึ้นเงี้ยเนี่ยดึงชิ้นเนี้ยจับเนี้ยแล้วดึงเเห็นไหมครับมันจะหลุดออกมาเลยเสร็จแล้วเราก็เอาถอดปลั๊กอันนี้แล้วเปลี่ยนปลั๊กนะครับบีบครับบีบแล้วดึงอ่นะเอากล่องเอาเราใส่นะแล้วก็อันนี้เราก็ใส่ปลั๊กคืนเนี่ครับเรียบร้อยคุณแจอ่าพี่ดูนะพี่ออนเลยเฉยพี่ดูนะผมกดนะเห็นไหม อาผมยกนะแต่ว่าไม่มีกันหนีบนะพี่พี่ลองกดจากตรงนั้นก็ได้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นไหมออโตโอ้นะครับดึงที่เห็นไหมเรากดจากฝั่งนู้นก็ได้นะแค่นี้ครับเสร็จแล้วเราก็เอาเคเบิลทายรัดไว้หน่อยแล้วเราก็ปิดลงไปคันนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับคันนี้ฮอนด้าแอคคอรดนะครับไฟท้าย2ก่อนแอคคอร์ดเจนหนะ ติดกล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับนี่นะผมจะกดให้ดูดูนะผมกดนะครับอนะออโต้ Auto ลงนะครับหนึ่งขึ้นออโต้ Auto ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดฝั่งคนนั่งให้ดูนะสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องตัดต่อสายอย่างเดียวนะไม่มีไม่มีปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมมีคลิปสอนวิธีการตัดต่อนะครับนี่ผมจะสั่งงานจากฝั่งคนขับนะ ไม่เห็นหน้าผมนะครับแต่เห็นต่เห็นต่ประตูเห็นไหมอ่ะขึ้นครับโอเคสนใจกล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับตะกร้าด้านล่างกดสั่งได้เลยหรือว่าแท็กมาหาผมได้เลยนะครับแชร์เข้ามาถามครับขับรถรุ่นไหนบอกฮะอันไหนมีปักต้องรุ่นอันไหนต้องตัดตอบผมแนะนําได้นะครับขอบคุณครับมาอีกแล้วครับกล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับคันนี้เป็น Vios Gen 2นะผมจะใส่ให้ดูรุ่นนี้ ต้องไขมือก่อนนะครับมันดึงไม่ออกนะมันจะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึง่งเอาเอาไอาขาควงมาแฉไขนะครับแล้วก็ดึงขึ้นนี้เห็นไหมครับหลุดขึ้นมาแล้วเราก็ถอดปลั๊กออกเลยนี่แล้วเราก็เอาของเราเสียบเข้าไปครับปับ๊บนี่อันนี้เสียบเข้าไปครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะผมจะเดินไปเปิดไขกุญแจฝั่งนู้นก่อนผมกดจากฝั่งคนขับนะครับเอานะนุนครับออโต้ละดกดจากฝั่งคนนั่งครับลงครับ โอเคเนาะขึ้นครับขึ้นสองขยกักแล้วแต่บางรุ่นนะทีนี้ถามว่าถ้าอยากให้มันไม่ออโต้นะครับให้มันค้างทําไงกดค้างครับเหมือนตอนที่เรายังไม่ได้ใส่กล่องตอนเราไม่ใส่กล่องเราก็ต้องกดมันค้างถูกไหมเพราะนั้นเรากดค้างแล้วปล่อยมันก็จะหยุดหรือว่าวิธีนึงคือออโต้แล้วอยากให้หยุดกดซ้ำอีกทีหนึ่งอ่ะดูนะผมเอาขึ้นนะอยากให้หยุดกดซ้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับเรียบร้อยโพสต์คลิปไปแล้วมีคนถามบ่อยนะครับกล่องออโต้กระจกฝั่งคนขับใส่เพื่ออะไร ผมจะให้ดูครับคันนี้เป็น d ีแม็ก20นะมันมีออโต้มีออโต้นะแต่เป็นออโต้ลงเห็นไหมครับตอนขึ้นเนี่ยมันไม่ออโต้เห็นไหมเนี่ยดึงมันไม่ได้มี2แก๊กหรืออะไรนะครับทําความเข้าใจด้วยนะคนที่คอมเมนต์มานะเนี่ยมันตัดออปชันออกนะครับเพื่อให้ขึ้นไม่ออโต้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องใส่กันหนีบเพิ่มมานะครับเดี๋ยวผมจะใส่กล่องออโต้นะจะผมจะใส่ฝั่งคนขับตรงนี้นะติดเสร็จแล้วนะครับนี่นะใส่กล่องเรียบร้อยแล้วนะผมจะลองให้ดูนะ ลงอ่ะมันออโต้อยู่แล้ว,ลวเห็นไหมแต่พอขึ้นอ่ะมันจะไม่ออตโต้ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยดูนะเห็นไหมออตโต้ให้แล้วแต่มันไม่มีการหนีบนะครับอันนี้เป็นกล่องเพิ่มนะถ้าใครคิดว่าอันตรายก็อย่าไปติดนะครับสนใจสินค้านะครับทักถ,ถามมาได้นะครับสั่งกับผมได้นะผมมีคลิปสอนวิธีการติดตั้งวิธีการตัดต่อนะครับวันนี้นะครับมีรถวีโก้นะจะมาติดให้ผมติดออโต้กระจกให้นะครับอย่างที่บอกส่วนมากออโต้กระจกผมมันจะเป็นฝั่งคนนั่งนะแต่ว่าคันนี้ปัญหาคือ เขาลงออโต้นะแต่ขึ้นไม่ออโต้เห็นไหมอันนี้ฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวผมจะใส่กล่องนะผมติดตั้งไปแล้วนะกล่องออโต้กระจกนะครับอันนี้เป็นฝั่งคนขับนะเดิมเดิมเนี่ยรถพี่เขาขึ้นไม่ออโต้นะครับแต่ลงออโต้ใส่กล่องเพื่อให้มันเพื่อให้มันขึ้นออโต้นะปัญหาคือพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยเราใส่แต่ขาขึ้นอย่างเดียวไม่ได้เราต้องใส่ขาลงออโต้ด้วยจากเมื่อก่อนเนี่ยสวิตช์เขาต้องกด2แก๊กนะจะเป็นออโต้ลงตอนนี้กดแค่แก๊กเดียวก็เป็นออโต้แล้วผมให้ดูนะผมจะกดนิดเดียวนะ นี่นะเนี่ยเป็นออโต้แล้วเห็นไหมเพราะฉะนั้นระบบออโต้ลงเนี่ยมันก็จะมี2ระบบระบบเดิมของรถก็คือกด2แก๊กจะยังเป็นออโต้อยู่แล้วก็จะเป็นระบบของกล่องตัวนี้กดแค่แก๊กเดียวก็เป็นออโต้มันจะใส่ออโต้เฉพาะขึ้นอย่างเดียวไม่ได้มันต้องใส่เป็นทั้งขึ้นทั้งลงนะครับอันนี้ทําความเข้าใจกันให้หมดนะขอบคุณร้านอาร์มินประดับยนต์จังหวัดยะลาด้วยนะครับสั่งกล่องกระจกออโต้ของผมไปใส่นะสำหรับ bo นะครับเลือกเป็นสายแบบตัดต่อนะครับ สั่งของกับผมนะครับผมจะมีคลิปสอนวิธีการติดตั้งให้นะครับตัดสาย3เส้นนะครับมีวิธีการต่อให้เดี๋ยวจะบอกนะครับว่าสายสีไหนต่อกับตรงไหนนะครับไม่มีพลาดแน่นอนนะสำหรับ h o n ด a ทุกรุ่นนะครับผมขออนุญาตขายเป็นรุ่นตัดต่อก่อนนะผมส่งไปหลายเจ้าแล้วครับไม่ตรงสักเจ้าเลยตีกับตลอดเลยเป็นตัดต่อเนี่ยครับแน่นอนสุดสายได้แน่นอนครับขึ้นลงกระจกอัตโนมัติของ Ford นะครับไม่มีรุ่นตรงระบบนะครับนี่ต้องตัดต่อสายไฟครับ3เส้นนะครับ โอเคครับหลังจากประกอบเสร็จเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับใช้ได้นะครับทั้งฝั่งคนขับด้วยนะครับ โอเคครับใช้ได้ครับมิสุวิชินะครับโฉมหน้านี้ก่อนตัวใหม่ล่าสุดนะมีคนถามไม่เยอะนะครับว่าติดได้ไหมเนี่ยไอตัวไฟล่างเนี่ยกล่องออตโต้กระจกครับนี่นะหวัวไปละเดี๋ยวผมลองอ่ะผมลองให้ดูนะกดลงครับออตโต้เห็นไหมดึงขึ้นครับเห็นไหมกดฝั่งคนขับได้นะเดี๋ยวจะไปกดฝั่งคนขับให้ดูอ่ะดูนะ ยกขึ้นครับถามว่ามีกันหนี่ไหมไม่มีนะครับถ้ามีเด็กเล็กก็ไม่ค่อยจะแนะนํานะถ้ามีเด็กเล็กแนะนําให้ใส่ดับาลหน้าแล้วส่วนมากเวลาถามกันผมก็จะแนะนำให้ใสด่ดบาลหน้าบานเดียวนะข้างหลังมันไม่ค่อยกดอันนี้แล้วแต่สะดวกครับนี่เรียบร้อยนะ,ะเดี๋ยวเราจะลองเทสกล่องออโต้กระจกให้ที่ดูนะครับคันนี้เป็นมิวเอ็กนะ ข้างออกนะเสียบเสียบดูนะนะนะเปิดข้างนู้นได้ไหมได้กดปล่อยนะครับกดกิกกดกดทีเดียวกดแล้วปล่อยนะครับตอนตอนขึ้นประมาณสองที เรียบร้อยอีๆ่ๆกล่องออโต้กระจกเนี่ยผมจะใส่ให้ดูเหมือนเดิมครับอย่างที่ผมถ่ายในหลายๆคลิปนะอันนี้มันงัดออกได้เลยนะเหมือนกันส่วนมากอะ่ะมันจะต้องงัดจากข้างหลังนะครับลองลองดูอ่างัดหน้าอันนี้งัดหน้าเนี่ยครับยกขึ้นมานะเหมือนเดิมถอดปาร์คออกนะ เสียบอันนี้ป๊บแล้วก็เสียบของผมเข้าไปอ่าดูนะเห็นไหมลงออตโต้พอดีเขามาขายของนะครับแล้วเสียงมันดังนะกว่าจะไปได้จะไปบอกโอ้ยปินเสียงหน่อยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะทำามาหากินนะครับเราก็รอครนิดหนึ่งอ่ะ,อะให้ดูคีนะเอาผมกดลงนะเห็นไหมลงออตโต้อ้าวกดขึ้นออโต้นะเห็นไหมครับนี่นะ กล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับวันนี้เป็นเชฟโรเลตเทรลเบเซอร์ Rail นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู่นะครับว่ามันเดิมมันไม่ออโต้นะบางรุ่นมันจะมีแบบที่มันออโต้ด้วยนะไม่แน่ใจนะแต่ว่าเน,นี้ยมันแน่นอนไม่ออโต้แน่นอนเห็นไหมครับโอเคนะอ่ะผมจะใส่นะครับเหมือนเดิมครับงัดตรงนี้นี่ครับออกมาแล้วนี่มือเดียวด้วยนะเนี่ยนี่ครับใส่นี้เข้าไป นี่ครับแล้วก็ใส่นี้วขึ้นครับอ่ะดูนะเห็นไหมครับนี่นะอ่าขึ้นครับนี่ครับนี่นะครับลงเห็นไหมออโตโอ้ขึ้นนะครับเห็นไครับออโต้นะครับมีกันหนีไหมไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากลัวหนีอย่าใส่ครับโอเค กล่องออโต้กระจกฝั่งคนนั่งนะครับคันนี้เป็นเชฟโเรเลตแ c a ติว่านะต้องใส่แบบตัดต่อนะครับไม่มีปลักตรงรุ่นนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอ่นะผมกดลงนะอ่ะหนึ่งสองเอากดครับเห็นไหมออตโต้เลยนะครับอ่ะอีกทีนะเอาผมกดขึ้นนะอ่ะหนึ่งสองยกเห็นไหมครับสนใจสินค้าสั่งได้นะครับเป็นต้องต้องตัดต่อสายเอานะกล่องจะเป็นแบบนี้ จะไม่มีปักตรงรุ่นนะครับสั่งของไปผมมีคลิปสอนวิธีการติดตั้งให้นะครับวิธีการรื้อประตูนะแต่บอกไว้ก่อนนะครับทําใจไื้อก่อนเลยนะว่าต้องตัดต่อสายนะครับต้องลื้อมาแล้วก็ตัดต่อสายนะอ่าผมกดลงเห็นไหมออโ,อโต้นะดึงขึ้นครับออตโต้กล่องออโต้กระจกไฟฟ้านะครับฝั่งคนนั่งนะคันนี้โตโยตา้าวีโกแชมพ์นะครับวีโกง่ายครับไม่ต้องทําไม่ต้องมีเครื่องมือเนี่ยครับเอาเล็บสิเข้าไปนิดหนึ่งแล้วยก อ่ะออกแล้วนะครับถอดปลั๊กครับนะของเราใส่เข้าไปครับนะแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปโอเคอ่นะผมกดลงเห็นไหมออตโต้นะดึงขึ้นครับออตโต้ถ้าไม่อยากให้ออตโต้ทำยังไงกดค้างครับค้างปล่อยค้างครับปล่อยหรือว่าสองสเต็ปก็คือกดลงแล้วกดซ้มวินทีมันจะหยุดนะกดสั่งงานจากฝั่งคนขับได้อ่าดูนะกดลง ไหมขึ้นนะครับโอเคนะเห็นไหมลงออตโต้ขึ้นออตโต้มีคําถามนะครับถ้าไม่อยากออตโต้ทำไงไม่อยากออตโต้ก็กดค้างครับแล้วปล่อยกล่องออตโต้กระจกไฟฟ้าฝั่งคนนั่งนะครับคันนี้เป็นโตโยต้ายาริสนะยาริสโฉมเนี้ยโฉมเนี้ยโฉมเนี้ยโฉมเดียวกับวีออสเจนสามอะ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูเอ๋ครับเอามือจับนะแล้วก็เกี่ยวนิดน,นึงแล้วยกขึ้นเห็นไหมครับดึงปลั๊กออกครับปลั๊กผมใส่ นะแล้วก็น,นี้ใส่ดูนะเห็นไหมลงออตโต้ึ้นออตโต้มีคําถามนะครับถ้าไม่อยากออตโต้ทาไงไม่อยากออตโต้ก็กดค้างครับแล้วปล่อยหรือว่ากดย้ํากดลงทีนึงกดลงทีนึงแล้วก,กดย้ำม้นะจะจำแม่ออตโตนะ้แล้วก็อีกคําถามหนึ่งมีการหนีบไหมไม่มีนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทําไมถึงมีการหนีบไม่ได้นะ